ดูวิวค่ะ ชมวิว โอ้ คือมีเสียงฟ้า สิตกกระตกตะเวนเด้ออย่าตกใส่คอนเสิร์ต บรรยากาศรีสอร์ทนะคะ ลินดารีสอร์ท อำเภอหล่มเก่า บรรยากาศรีสอร์ทพี่น้อง บรรยากาศที่รีสอร์ท สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ อันนี้ ห้องนี้ค่ะ เอ เก้า คือห้องเรา แบบนิดนึง จ้าเอนี่ค่ะ พ่อลูกเขาคุยกัน acting อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันข้างนอก พ่อยืนสอนอะไรเลือกลูกไปเลยยืน acting ให้ลูกดู แม่อุ้มอยู่ข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ ลินดาคาเฟ่นะคะ สวัสดีนะคะ ดูบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ห้องห้องสุดท้ายที่ห้องพักอยู่นี่ ดูบรรยากาศ น้องเฟิร์สพัก เอ แปด พ่อแม่ลูกอยู่ เอ เก้า เป็นยังไงบรรยากาศ สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มาเจอกันที่ เฟซบุ๊ก แม่อุ้ม ช่วง บ่ายสามสี่โมงเรามาถึงตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะคะ มาถึงหล่มเก่าตั้งแต่บ่ายโมง ขึ้นเขาท่าใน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 มา เป็นยังไงคะบรรยากาศ ดูมุมด้านหลัง บรรยากาศสวยงามมาก แม่นค่ะเบิ่งเด็กน้อยพากันกินข้าว กินข้าวแล้วก็เข้าห้องก็ส่งบรรยากาศ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้จัดงานแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ประจักษ์ชัย ขอบคุณค่ายไหทองคำด้วยนะคะ ที่ได้ จัดสรรรังสรรค์งานดีๆให้เราได้มาเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เสือเด้อเลขเนี่ย เอ เก้า มีบ่งวดต่อมาเนี่ย <laughs> พูดน่ะ ผู้สู่เอาบัดนี้สิออกกำลังกายด้วยชุดนอนบัดเนี่ย น้ำก็สิดีใจเนาะสิย่างเข้าห้องน้ำนั่น <laughs> อันนี้ก็ขาย ไผซื้อ
โอ้ได้ซื้อไปเฮ็ดหยังล่ะแค่นู่นแค่นี่
อืมเอานั่นพากอดเขานี่ อันเขาหักหลายๆเนี่ย สูลุ่มเลย สูจัดการ จัดการเลย นำเลยนี่ นี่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 นำ
Limited edition นั่นน่ะโดนๆซักเทื่อ
ขายปะ
บ่
ถ้ามีคนขอซื้อขายไหม
ไม่
ใกล้ถ่ายแล้วกันแล้วดีแต่ใจที่สุด บ่ เจ้า เจ้าสิลักขายของลูกบ่เจ้าเคยบอกมันบ่เมื่อนั้นน่ะ
แม่มันสีกี่ลี
เอาอะ
สุภานี่ก็สั่งได้อกได้ใจ อันนี้นะคะ รีวิวหน่อยค่ะอารีวิว
ก็ตุ่มขายแสนหนึ่ง
เขาบ่ขายเป็นล้านเขาก็บ่ขายเป็นมาขายของเขาแสนเนี่ยเอียง
ขายของลูกกินแล้วมันเนี่ย
รี รีวิวสิ มันเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยของพี่หม่อนเดี๋ยวเอาต้องเอาของพี่หม่อนมารีวิวเมื่อนั้นคอยซักไปแล้วจะไปดมของเขาพะโล้พะง่ายสวัสดีนะคะพี่พันนิพา
แม่ซักเครื่องกันบ่
พ่อพ่อดมเอื้อ
ฮะแม่ซักเครื่องกันบ่
แมน
ปกติกีซักอีกีซักมือแบบซักแบบทนุถนอมนอน
โอ้ยซักแม่ปีหนึ่งซักเที่ยหนึ่งน่ะ
แล้วก็สีน้ำหอมใส่นอน
ทนุถนอมนอนว่าสั่น
เป็นกลิ่นแป้งเด็ก
คุย คุย
<laughs> รีวิว กินกินอะไรมั่ง
คุย
เอาซักล่ะ
สวัสดีพ่อตุ้มสวัสดีค่ะ
ท่านในเมียอยู่
เออเดี๋ยวมันก็ทัก
เอาเอาให้เมียเอาเต้น ดมแล้วเป็นยังไงพ่อ
คุย
เอา <laughs> ว่าบาปเขากินน้ำหอมเขาข่อยซักตั้งแต่มือใดว่าพ่อหอมพี่หม่อนน่ะทั้งขาดทั้งเปียเดี๋ยวไปฮอดคอนโดรีวิวผ่ากอดพี่หม่อนนะได้เจ้า
อืม
มันนอนน้ำไหลยืดใส่
ต้องเฮ็ดจังซี่ว่าเวลาโฆษณา
ของยุกิยังสภาพดีอยู่เด้อจะได้บอกให้
เออหลายปีแล้วนะ
กี่บ่แท้นะจ๊ะ
ตั้งแต่งานวัน ตั้งแต่อายุสองขวบสับตั้งแต่ห้าขวบบ่
แม่นค่ะ
เมื่อกี้มันกวาดซื้อ
ใช้ตั้งแต่ห้าขวบนะคะผืนนี้
เมื่อกี้มันกวาดซื้อ
นะแต่
ขี้ห่วงพ่อขี้บ่เคยเอาเศษขี้หูขี้ตาเที่ย
พี่พี่หมอนเอา ยุคพี่หมอนเอาไปยำ
เขาไม่วันนอน
ระวังเป็นลมนะพ่อตุ้มนะ
เซ็ตน้ำลายเลย
<laughs> ของพี่หมอนก็เป็นหู้จงปองยังแปง
น้ำลายกัดน้ำลายเป็นกรด
<laughs> เอาไปยำนอนยำผาโอ้ยหมอนเอ้ย
คือจังอ่า คือจังแรมเข้ามาโดน
เอาจะจบจะจบมหาลัยแล้วนะคะพี่หม่อนจะเรียนจบแล้วจะทำงานแล้วยังถามว่าถ้าสมมุติว่า
บ่มือนั่นเขียวน้องซื้อแค่แดกอะอ้าวซื้อให้มันแล้วซะดีกูซื้อให้ได้บางสิ
โอ้ ยขี้เขียวยังไรสาระ
สมองกับปะนั่นอยากมีแฟนนู่นนี่นั่น ยังนั่งดมผ่าก่อนว่ามันดมธรรมดายำพร้อมเคี้ยวด้วยนะคะพี่หม่อนน่ะ เนี่ยนอนน่ะนอนดมนอนเอาเข้าปากน่ะมิด มิดแกนผ้ากอดโอ้ย
อันที่เป็นอันรูปหัวหอมตีนน่ะเกียนเอาตีรักษาช่วงที่เป็นหวัดด้วยน่ะ
อืม
มันไม่
เอาอะไรติดไว้ก่อน
สติกเกอร์หัวหอมแก้หวัด
เมียนี่ติดพร้อมแม่ก็นึกว่าพลาสเตอร์
อุ้ย
คอยนึกว่ามันเอาพลาสเตอร์มาติดปากก็ขี้เดียด
สติกเกอร์หัวหอมเป็นหวัด ให้ดังมันโล่งนะให้มันบ่เป็นแบบไซนัส เอาพ่อทอดน้ำเกี่ยวที่ไหน
ของดีนะคะ ของอันหนึ่ง ของของดีประจำตัว เป็นล้านเป็นล้านขายป่ะเนี่ย บ่ขายสิบล้านกับบ่ขายป่ะนะ
ร้อยล้านนี่สิขาย
โอ้
พูดถึงจะมาเสียเลยเว้ยแต่นะ
เอาคันนี้ก็ขายเอาคันร้อยล้านผู้ใดซื้อก็ขาย
แม่ลิตัวนี้ล่ะย่านี่ล่ะนอนเหงาไปเอวะ โอ้ราคาลอยล้านพะนะพี่น้อง
ฟอดลิตัวนี่ล่ะ
เอารถก็ได้หาสิบล้านผู้ใดกล้าซื้อก็ขายเอา
บ่แม่น บ่แม่น
สิไปเอาใส่มากอดเหรอ
บ่ขายดอกลูกฟอดลิตัวนี่ล่ะ ญาติที่ล่ะถูกฟ้อง ว่าเอาโลกไปเผยแพร่ อืม
นี่แม่ไม่เป็นของดีอย่างกระดอกกระเดี่ยนนะพี่น้องเท่าใดก็สิบ่ขายเท่าใดก็คือหาบ่พอนี่งานเข่าเด้เนี่ย คือแบบงานเขาทั้งพี่ทั้งน้องเนื้อของพี่ของอีกคนพี่นั่นสีสีฟ้าจงปองจังแปงอย่าว่าเอื้อนผ่าเถอะ ยิ่งกว่าผ้าขี้ริ้วอีกค่ะนั่น <laughs> แต่หาทุกคืนหาไม่เจอเป็นเรื่องค่ะนอนไม่ได้ค่ะถ้าไม่มีอันนี้ถ้าไม่มีอันนี้มาก็คือมาทำงานไม่ได้นะคะ หายไม่ได้นะอันเนี้ย คือไม่มีติดตัวไปที่ไหนคือไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะชีวิตจะเป็นร่อยเป็นง่อยทันทีไปโรงพยาบาลก็เอาไปค่ะ
ให้บ่ลูกซึมเศร้า
สิสิตายอยู่กันยังแบบเพี้ยสิตายก็ทำค่ะ
อุ้ยแต่ตอนช่วงที่มากรุงเทพอาทิตย์ที่แล้วกีบ่ได้ออกมากีก็บ่เป็นหยังเดะแต่ว่าก็นอนค่อนข้างที่จะแบบว่า
เอาติลืมเตี่ย
แม่น
เออแสดงว่าขาดมันได้แล้วสนะ
อีหลาเบิ่ง
ต้องต้องฝึกออกจากมันให้ได้เนี่ย
อีอีหลาเบิ่งถ่ายรูปมัน
เราติดมันเกินไปไม่ได้นะลูก มารีวิวตัวอย่าฝ่าไปหานอน
แม่เอาของกีไปเสี่ยงเท่านั้นกีเครียดให้แม่อยู่สองหมื่น
อืม
จะมาเครียดให้แม่ถอแม่อยากให้เศร้าติดของประเภทนี้พอเฮาใหญ่ขึ้นซุมือซุมือเฮาสิไปนำ
อืม
ดมผ้าดมผ้าจังได
แต่แม่ก็ยังติดพ่อนั่นเดะ
ว้า
ว้ายเป็นตาดมมองใดนี่แหม่ ติดสองตัวยังพอว่าไข้เนาะนะลูกนะ อันนี้เป็นตาดมกว่านะลูก
มันผู้ให้เด้อ
สู ว่าแต่ลูกกูสู
แต่หักย้อนผู้ให้เด้อ
พี่กีว่ามาผู้ให้เถอะลูกว่าซั่น เออผู้ให้อยู่ฝ่ากันได้พี่น้องคือญี่ปุ่น
พี่น้องชาวอะไรนะฮาฮาเอียงก่อน
แม่ลูกรู้แต่ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
แม่บ่ได้เบิ่งคิวงานน้ำแม่เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้ไม่แพงค่ะไปกับทัวร์กับคนละสองหมื่นกว่าบาท
นั่นเห็นบ่อุ้ยบ่ฮอดด่านทั่วแปดพัน
พี่
ค่าเดินทางด้วยนี่
ห่วยระวังเขาจอดอยู่กลางทะเลเด้อ
ลงเที่ยวทะเล
อืม
ถือไหล
เชือกไรเขาบินลงกลางทะเลนั่น
บ่แม่น
บ่หมายถึงค่าบินแต่ค่าอยู่ค่ากินเราต้องเพิ่มอีก
เขาไปเปลี่ยนนั่นเขาไปเปลี่ยนเครื่องอยู่อันสนามบินนาริตาแล้วเขาก็บ่เอื้อนเอาคืนอีก โอ้ยนะ สิอยากไปหยังเว้าภาษาให้มันได้ก่อนไปเองโลด เว้าภาษาได้ก่อน
เดี๋ยวนี้แอปแปลภาษาก็มีแหม่เปิดให้เขาฟังได้ต้องการหยัง
น้องอยู่มา น้องอยู่มาเต้นบอดี้แจมกับแม่มาสันแม่แต้มแล้วเต้นบอดี้แจมนะแม่แต้ม
คือหยังอ่ะ
เราก็ไปเต้นย้ำมือแรงสุมืออยู่ใส่พี่แต้มบอดี้แจม
บอดี้จำบ่แม่อ่านผิดหรือเปล่า
เออบอดี้จำมาแล้ว
พ่อ บอดี้เจียมันมีอยู่ติในภาษาอันอันสุขา บอดี้แจมอะ
ซุมนี่มวนเซลอยู่ในรีสอร์ทเขาเขาก็ไล่ออกซะเลยล่ะ <laughs> พี่น้องพอได้หัวเนาะ เอาเต้นแหงเต้นกาไปน้ำเขาพี่น้อง
บ่แม่นหยังที่กี้เน้นต้นแขนอ่ะกับต้นขาเพราะว่ากี้เป็นคน
ไม่ใช่ ไม่อย่างเนี้ย
กี้เป็นคนโค้งใหญ่เอวน้อยก็จริงแต่ว่าแบบ โค้งกระดูกกี้มันใหญ่นะแหม
คนตัวสูงมันจะเป็นโครงอย่างนี้
แฮงยี่สิบไร่แฮงสิกว้างกว่านี้อีก
อีหลาเป็นผู้ชายดิอันที่จริงอีหลาเป็นผู้ชายเด้แม่ลืมบอก
หนวดกระไร
เออ จริงๆอีหลาเป็นผู้ชาย <laughs> น่ารักค่ะขอบคุณค่ะมาม่าจันขอบคุณนะคะ เขาจอยขึ้น
ขากีจังไหนไม่ยังสีน้อยเนี่ย
โอ้ยสิเอาอย่างมาหน่อยมันจอยแล้วพอแล้ว
น้อยแบบกระดูกยางได้
ถ้าอยากขาหน่อยอยากคว้างก็ต้องไปเกิดเป็นลูกคนอื่นพุ่นแหล้วแม่กับไม่ได้เป็นคนขาหน่อย พ่อกับโตสูงๆแต่ว่าเราเป็นผู้ชายที่แบบ
คิดว่ากินหุ่นคือยายอ่ะ
ถูกกรรมพันธุ์อย่างของถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงตัวใหญ่เห็นไหม เต้นแจมนะน้องยูอ่ะสันเขาเรียกเต้นแจมอ่ะสัน น่ารักมากเต้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เสี่ยวยังมาขาหน่อย ต้องดูกรรมพันธุ์เจ้าของน้ำหันตัว
อ๋อ
ขาสำนีละงามเดียว
บ่เกี่ยวดอก
ข่อยตะกี้ข่อยก็เคยขาหน่อยอยู่แถวหุ่นดีมากบอกมาดูว่าเจ้ามาข่อยที่หุ่นมันบ่ตะกอน
บ่
เป็นหยังฟ้าเจ้าคือตากลมเบ้วแถวเหมือนตาไม่ดู
ข้อยมัก
ฟ้า
ข้อยเลียนแบบบักฟ้า
ริ้วร้อยเจ้าหายหมดแล้วตาเจ้ากลมแบ้วพ่อแม่อยากกรีดตาสองสั้น ปานไหนแม่ให้ถือหวย
เอ้าก็นั่นเด้อยากเกลียดตากันเลย
เฮ็ดจังไหน
คัปเตอร์ในกระเป๋า
สวัสดีแม่เหมียว <laughs> อย่างก็
คัปเตอร์ในกระเป๋าเนี่ย
นางตาคอยตก
ฮะ
พ่อแม่อยากจิ้มหนา <laughs> มึงก็ด่าอย่างเราไม่จิ้มหมามองบอก
ก็เรียกตาตีถาวัน
นั่นแหละเจ้าก็ตากลมโตดีแท้
หืม
เจ้าหนังตาเจ้าไม่ได้ตกจ้ะน่ะ
เอา
เหมือนตาไหมด้วย โอ
สวยม้าก
เป็นผู้ชายที่ตาชึ่งมากค่ะ
แม่ชายมา
เป็นอย่างเต้นรวดเพิ่นไม่ได้ว่าอย่างดอกเพิ่นดีได้เต้นน้ำเนี่ย
อันนี้มันเติบโต
ก็กับสเปเชียลแม่แม่เบิ่งแน่ยังไม่มีแต่ฉาบ่ฉายมาบ่ฉายมาเหยียบน้ำบักฟ้านั่นน่ะ หุ่นดีแล้วจ้า ยังอยากจอยยังอยากขาหน่อยแขนหน่อยอะไรอีกดอก แม่แม่แม่จำจินนี่ได้ไหมคะ
ตะกี้เต้นคือเมื่อยเหรอเพลงนี้
ลองได้ปะ
อันนี้คือบ่เมื่อย
ตะกี้ทั้งร้องทั้งเต้นนะอยู่ที่ไหนกันคะแม่ยวนล่มเก้าค่ะแม่ เรามาเล่นที่งานประเภทแข่งเรือนะคะ
อ๋อตะกี้มันไม่ค่อยได้เต้นไงเดี๋ยวนี้มันเต้นดูไม่บ่เมื่อย อ๋อแม่ยาชายมาแม่แต่งหน้า
สวัสดีค่ะ อ่ามึง บ่ได้แต่งก็สวยอยู่ดอกสัว หน้าสดผิวสดค่ะผิวใสขึ้นไหมเห็นไหมหน้าใสผิวใสขึ้น คิดถึงตลอดสวัสดีนะคะแม่จินตนา